ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ป้าโมนาขอขอบคุณและขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กพาเที่ยวพาชมพาทัวร์อยู่รอบๆบ้าน <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย แต่อยากจะให้บอกให้รู้ว่าชีวิตต่างแดน แต่ละคนก็ แตกต่างกันไป แต่ก็ อาจจะมีหลายคนที่พูดเรื่องชีวิตหลายๆเรื่องราว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้ถูกและมันก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่เราฟังชีวิตของสายฝอหรือฟังชีวิตของคนไทยในต่างแดน แต่ละคนเจอแต่ละอย่างไม่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เราจะเจอเนาะ ถ้าเราเจอแล้วเรา เคยได้ยินว่าอุ้ยพี่คนนี้ช่องนี้ได้พูดถึง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เป็นยังไง เราก็เอามาทบทวนว่าเราจะแก้ไขยังไงกับชีวิตของเราเนาะ ไม่ได้เอาชีวิตของคนอื่นมาบอกว่าถูกเสมอ และไม่ได้เอาชีวิตของคนอื่นมาบอกว่าผิดเสมอ เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเกิดที่การกระทำของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยู่ต่างประเทศนะคะสำคัญที่สุดเนาะมีงานทำค่ะ ถ้ามีงานทำเราอยู่ได้เนาะ มีงานทำมีเงินใช้เราก็อยู่ได้ เราไม่ต้องคอยขอสามีเราตลอดเวลาเนาะบางทีขอเขาบ่อยๆเขาก็หงุดหงิดเนาะการหงุดหงิดมันจะทำให้เรามีปัญหากับครอบครัวนะคะเนาะเป็นไปได้ก็ทำงานแล้วก็เก็บเงินบ้างนะเก็บไว้กับตัวเองบ้าง ไม่ใช่ไปส่งเก็บแต่ที่เมืองไทยเนาะเพราะว่าเรายังอยู่ที่ต่างประเทศ เมืองไทยส่งเก็บสัก 40% หรือ 60% นะคะ ส่วนที่เหลืออีก 40% เราก็ แบ่งสรรปันส่วนอยู่ต่างประเทศนะคะ แบ่งให้ถูกเนาะว่าเราจะทำยังไงยังไงยังไงเราก็ยังอยู่ที่นี่ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ยังทำเงินให้กับเรานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย